ผัดพริกแกงหมูสามชั้น รสชาติเข้มข้น หมูนุ่มๆ อร่อยๆ มีวิธีทำยังไงไปดูกันค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามครัวมาดามเจนด้วยนะคะ มาเริ่มเตรียมของกันเลยค่ะ ถั่วฝักยาวประมาณหนึ่งกำเล็กๆ หรือแล้วแต่ชอบเลยนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำประมาณสองนิ้ว สำหรับถั่วฝักยาวบางคนก็ไม่ชอบเพราะมีกลิ่นเหม็นเขียว เราจะนำไปลวกก่อนนะคะ เพื่อลดความเหม็นเขียว และการลวกแบบนี้ก็จะทำให้ถั่วมีความสดและเขียวด้วยค่ะ ลวกในน้ำเดือดประมาณหนึ่งนาที จากนั้นก็ตักขึ้นนอกน้ำเย็นนะคะ ซึ่งการนอกน้ำเย็นก็จะช่วยทำให้หยุดความสุกของถั่วไม่ให้เหลืองจนเกินไป ยังคงความเขียวสดอยู่ ต่อไปก็มาเตรียมในส่วนของหมูสามชั้น วันนี้ใช้หมูสามชั้นประมาณสามขีด ก็จะได้หนึ่งจานใหญ่ๆเลยนะคะ หมูสามชั้นบางคนไม่ชอบกินหนังก็ให้เลาะหนังออก ซึ่งถ้ามีผู้สูงอายุก็จะเคี้ยวยากหน่อย ก็ควรจะเลาะหนังออกนะคะ ก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ต่อไปเรามาเตรียมลงมือผัดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะ ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปผัด ระหว่างนี้ไม่ควรใช้ไฟแรงนะคะ จะทำให้ไหม้ได้ ถ้ากลัวจะไหม้ก็ทยอยใส่น้ำลงไปเล็กน้อย ผัดจนพริกแกงหอมดี พริกแกงเผ็ดเดี๋ยวนี้มีขายสำเร็จรูปมีทั้งแบบหยาบและแบบละเอียด สำหรับอันนี้จะใช้เป็นแบบละเอียดนะคะ ผัดจนหอมดีแล้วก็ปรุงรสได้เลย ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บและน้ำปลา น้ำปลาและน้ำมันหอยใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก่อน เราจะปรุงเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะคะ สำหรับผัดพริกแกงก็จะมีความเผ็ดแล้วก็ออกหวานๆเค็มๆค่ะ เราปรุงรสชาติก่อนที่จะใส่หมูลงไป จะทำให้รสชาติซึมเข้าไปในหมู ทำให้หมูอร่อยและนุ่มนะคะ คนจนเข้ากันดีแล้วก็ใส่หมูลงไปได้เลย ผัดคลุกเคล้าให้ทั่ว สังเกตว่าถ้าน้ำแห้งก็ทยอยใส่น้ำลงไปค่ะ ทยอยใส่น้ำลงไปช่วยทำให้หมูมีความนุ่ม สำหรับผัดพริกแกงหมูบางคนก็ชอบน้ำขลุกขลิก บางคนก็ชอบแบบแห้งไปเลย อันนี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ส่วนที่บ้านจะชอบเป็นน้ำขลุกขลิก เวลาราดไปที่ข้าวฉ่ำๆแล้วมันรู้สึกอร่อยมากเลยค่ะ พอหมูสุกดีแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวที่เราลวกไว้ลงไปค่ะ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยใบมะกรูด และแต่งสีสันด้วยพริกแดง ใบมะกรูดจะหั่นฝอยหรือฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ ผัดจนเข้ากันดีแล้วชิมรสชาติอีกครั้งก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ตักข้าวเปล่าไว้ลอยได้เลย เป็นยังไงบ้างคะ ผัดพริกแกงหมูสามชั้นทำไม่ยากเลย รสชาติเข้มข้นอร่อยๆลองไปทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ